Hello students. Today we are going to study the subject of Civic Duty. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกันนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการเลือกตัวแทนในชุมชน และก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ เรามาทบทวนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็ได้แก่การเลือกหัวหน้าห้องนั่นเองค่ะ ต่อมาการเลือกประธานนักเรียนค่ะ ค่ะนักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาฟังเนื้อเพลงเกี่ยวกับบทเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ลองเวียนมาที่ซอยแห่งนี้ ถ้าเธอมีเรื่องเดือดร้อนใจ จะคอยไกล่เกลี่ยปัญหาโดยสันติและเหตุผลทำเพื่อคนส่วนรวม เพราะคนเราต่างมีสิทธิ ช่วยดำรงประชาธิปไตย ผ่านการดูแลจากกกตขอให้เธอมั่นใจ มาเชิญมาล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 า มาเชิญมาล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 า มามาสิมามาสิมา ซอยประชาธิปไตย มาเชิญมาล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 า มาเชิญมาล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 า ขอเชิญเข้ามาหา
ค่ะ อย่างที่ครูเก๋ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเลือกตัวแทนในชุมชน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมกันค่ะ นักเรียนสามารถบอกบทบาทหน้าที่ของการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการประชาธิปไตยได้อย่างถูกต้อง คำศัพท์ในบทเรียนนะคะ Village Headman ผู้ใหญ่บ้าน People ประชาชน Community ชุมชน การเลือกตัวแทนในชุมชนนะคะ ลักษณะของตัวแทนนะคะ หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่ปกครองดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ดูแลทุกสุขของลูกบ้าน ผู้ใหญ่บ้านมาจากการเลือกตั้งของราษฎรในหมู่บ้านนั้นๆ สอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือเราจะเรียกกันย่อๆว่า อบต.นั่นเองค่ะ ทำหน้าที่นะคะ พัฒนาตำบล เช่น ส่งเสริมการมีสาธารณูปโภคที่ดี มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในตำบล มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ช่วย สาม กำนัน ทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบงานต่างๆของตำบล ประสานงานกับทางอำเภอ กำนันมาจากการเลือกตั้งของผู้ใหญ่บ้านในตำบล เลือกจากผู้ที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน สี่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทำหน้าที่พัฒนาจังหวัด เช่น ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในจังหวัดให้ดีขึ้น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในจังหวัด มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในจังหวัด นักเรียนคะ เรามาดูวิธีการเลือกนะคะ ตัวแทนในชุมชนกันค่ะ เราแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือ การออกเสียงโดยตรง ก็คือการมาจากการลงคะแนนจากสมาชิกในชุมชน สอง การเลือกตัวแทนไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อไปทำกิจกรรมเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนะคะนักเรียน ค่ะ ทำให้ชุมชนสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย สมาชิกในชุมชนมีรายได้ที่มั่นคง สมาชิกในชุมชนมีสุขภาพที่ดี ค่ะ และสำหรับบทเรียนที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ผู้นำคือผู้ที่มีบทบาทในการนำพาชุมชนไปสู่การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการบริหารจัดการและการกำหนดทิศทางการพัฒนาชุมชนให้อยู่ดีมีสุขได้นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะครูเก๋ก็มีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียนเช่นเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และใส่คำตอบมาได้เลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูเก๋ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ